คนก็ตอนนี้ก็พูดถึงหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าถกเถียงหรือว่าแสดงความเห็นกันอยู่เยอะฮะ ว่าตกลงแล้วกฎหมายฉบับนี้ดีหรือไม่ดีอย่างไรฮะวัตถุประสงค์ของรัฐบาลในการออกกฎหมายฉบับนี้คืออะไรฮะ
คืออย่างนี้ครับเรา ไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วเราคิดอยากจะทำนะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยก็ต้องยอมรับความจริงต้องถามความจริงในสังคมไทยครับว่าตกลงแล้วทุกวันเนี่ยเวลามีบอลโลกเนี่ยท่านแทงบอลไหมบอลยูโรบอลพรีเมียร์ลีกอันนี้คือระดับบอลนะครับยังไม่รวมถึงบอลคาสิโนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายทั้งนี้เนี่ยในวันจันทร์ที่ผ่านมามีสามประเด็นนะครับประเด็นที่หนึ่งก็คือ เป็นรายงานของปปชคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยท่านจะมีข้อสังเกตแล้วก็คำแนะนำให้กับครม.มีเอกสารฉบับหนึ่งที่ส่งเข้ามานะครับก็คือบอกว่าเนี่ยเมืองไทยเนี่ยมีการ โกงกันเรื่องของออนไลน์บ้างเล่นการพนงพนันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่ประชุมครม.ก็รับทราบนะครับเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของพนันออนไลน์
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยปฏิเสธได้หรือเปล่านะครับว่าเรามีการเล่นการพนันในลักษณะเช่นนี้ไม่ว่าจะเป็นบอลแค่บอลอำเภอบอลจังหวัดบอลระดับ ไทยลีกก็ยังมีนะครับแต่ว่าเวลาเขาเล่นกันเนี่ยเขาไปเล่นในเว็บไซต์แล้วมันก็ไปที่ประเทศอื่นๆในยุโรปบ้างในอะไรที่เขาทำถูกต้องตามกฎหมายกันบ้างเนี่ยนะครับเงินไทยก็รั่วไหลออกไปจำนวนมาก และก็มีการพูดประเด็นนี้ครับว่าถ้าอย่างนั้นจะออกพรกเลยได้ไหมในการแก้ไขปัญหาการพนันออนไลน์ครับแต่ว่าที่ประชุมก็บอกอาถ้าอย่างนั้นไปลองแก้ไขเป็นกฎหมายรองก่อนได้ไหมเพราะมันยังไม่เร่งด่วนถึงขนาดต้องออกพรกอันนี้คือประเด็นที่สองนะครับ
ครับ
ประเด็นที่สามคือเรื่องของพรบที่คุณภาคภูมิว่าเนี่ยนะครับ
อ่า
มันต้องยอมรับความจริงครับว่าอะไรที่อยู่ในที่สว่างกับอะไรอยู่ใต้ดินอันไหนมันตรวจสอบได้มากกว่ากันล่ะ
อ่า
ถูกไหมครับพอผมออกมาพูดก็ปรากฏว่ามีบอกว่าแหมไปคนเขาเห็นต่างผมไม่ได้ไปกล่าวหานักวิชาการหรือว่าคนที่เห็นต่างนะครับในสังคมเนี่ยมันมีสิทธิ์เห็นต่างกันได้อยู่แล้วแต่ว่าอย่าลืมนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีผลกระทบต่อคู่แข่งผมใช้คำว่าคู่แข่งนะครับคู่แข่งอาจจะเป็นในประเทศคู่แข่งอาจจะเป็นประเทศอื่นๆที่เสียผลประโยชน์คำถามคือว่าถ้าไทยทำ Entertainment Complex เนี่ยนะครับแล้วนักท่องเที่ยวหนีมาจากประเทศอื่นๆรอบบ้านเราเนี่ยใครเสียประโยชน์ล่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเอาความจริงมาพูดกันก่อนว่าสังคมไทยทุกวันเนี่ยเราดูข่าวกันทุกวันเดี๋ยวจับบ่อนตรงนั้นเดี๋ยวจับบ่อนตรงนี้จังหวัดนั้นจังหวัดนี้จับพงจับโพยเดี๋ยวนี้เล่นกันออนไลน์ออกไปชายแดนบ้างโน่นนี่นั่นอันนี้คือความจริงทีนี้มันก็ต้องชั่งน้ำหนักครับว่ากรรมาธิการที่ท่านสุพิศาลพูดเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาพิจารณากันมาเนี่ยมันมีความเห็นแบบไหนอย่างไรมันไม่ได้มาตั้งแต่รัฐบาล ปัจจุบันนะครับมันมาก่อนหน้านี้ตั้งนานตั้งแต่ปีหกสี่ หกห้า หกหกอะไรเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูครับว่าถึงเวลาหรือยังล่ะ ถ้าเราจะทำ man destination หรือว่าสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานอกจากธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับ
ครับ
กฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ยิ่งมาอยู่บนดินยิ่งตรวจสอบได้ ถามว่าถ้าไม่มีเงินก็ไปให้กับพวกคาสิโนอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายและคำถามคือว่าเราจะควบคุมได้หรือไม่ล่ะครับ
แต่แต่ว่าทีเนี้ยไอ้แสดงว่ามันจะมีเรื่องของกฎหมายเรื่องของพนันออนไลน์เนี่ยคู่มากับกฎหมาย Entertainment Complex อย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้ว
อ่ะ
แล้ว
ผม
โดยกฎหมายพนันออนไลน์เนี่ยมันจะอยู่ในรูปของกาสิโนที่อยู่ใน Entertainment Entertainment Complex
ไม่ถึงขนาดนั้นครับแยกกันคนละส่วนก่อนทุกวันนี้มีกฎหมายออนไลน์อยู่นะครับที่
อ่า ครับ
ดี อี เข้ามาเสนอในที่ประชุมแยกกันเพียงแต่ว่าอำนาจยังไม่เพียงพอกับสถานการณ์ปัจจุบันเช่นธนาคารเกี่ยวข้องไหมเวลาโดนหลอกด้วยไหมมันไม่ได้หมายความเรื่องพนันออนไลน์อย่างเดียวนะครับมันหมายความถึงเรื่องทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับระบบออนไลน์ที่ไม่มีกฎหมายรองรับ
อ่า ครับ อืม
แต่ว่ามันมีพูดไปถึงเรื่องของการพนันออนไลน์ด้วยเช่นคุณแทงบอลคุณเล่นบาคาร่าผ่านเว็บไซต์อะไรต่างๆคุณแทงม้าจากต่างประเทศคุณแทงจากประเทศไทยเวลาคุณจ่ายคุณจ่ายเงินไทยไงฮะอันเนี้ยกฎหมายก็ต้องรองรับกับสถานการณ์ปัจจุบันคนละเรื่องกันส่วน
ครับ อืม อ่า
Entertainment Complex ก็เป็นเรื่องของการกำหนดครับว่าไม่ได้หมายความว่าพอพรบฉบับนี้แล้วคุณจะไปเปิดบ่อนป๊อกเด้งคุณจะเปิดบาคาร่าที่อำเภอไหนตำบลใดทุกจังหวัดได้ไม่ได้มันเป็นข้อกฎหมายเฉพาะเพราะเรามีกฎหมายห้ามเล่นการพนันอยู่แล้วนึกออกไหมครับ
อ่า อ๋อ อืมอืม
อันนี้ถ้าเกิดเราจะบอกว่าเกาะแห่งหนึ่งเกาะจิรายุอยู่ในทะเลตรงนี้เราจะทำเป็น Entertainment Complex
ครับ
เราก็โฟกัสไปที่จุดนั้นเฉพาะเท่านั้นที่สามารถมีคาสิโนหรือมีการแทงการพนันได้อย่างนี้เป็นต้นครับ
เพราะ เพราะคนบอกว่าอ้าวเปิดกาสิโนอยู่ใน Entertainment Complex มันมีระเบียบกฎเกณฑ์ของคนที่จะเข้าไปเล่นกาสิโนแล้วมันจะไปจัดการเรื่องเรื่องพนันออนไลน์อะไรที่ว่าคุณจิรายุบอกคนนั้นก็แทงบอลคนนี้ก็เล่นพนันออนไลน์เขาไม่ได้ไปเข้ากาสิโนทั้งหมดคนก็เลยมีคำถามว่าแล้วมันจะไปจัดการปราบเรื่องนี้ได้ยังไง
คืออย่างนี้ครับ สองเรื่องนี้ครับเมื่อกี้อย่าเอามารวมกันผมแยกกันไปว่าวันเนี้ย
อืม เพราะฉะนั้นเราคือจะกำลังจะบอกว่ารัฐบาลกำลังแยกทำอยู่สองเรื่อง
ว่า ถูกต้องถูกต้องครับเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องพนันออนไลน์
อืม ครับ ครับ
ท่านจะแทงบอลแทงเล่นบาคาร่าเล่นการพนันแหละทุกประเทศแล้วว่ากันเถอะ
อ่า
แต่ทุกวันเนี้ยเล่นกันเป็นปกติวิสัย
ครับ
แต่ไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยเงินออกเงินออกเงินออกทุกวันทุกวันจับก็ยาก
อ่า
เว็บไซต์ก็ลบโน่นนี่นั่นสารพัดอันนี้รัฐบาลก็มองอีกมุมหนึ่งอันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือ
ครับ
Entertainment Complex ผมแยกกันนะครับตรงนั้นยังไปไม่ถึงว่าท่านเข้าไปในคาสิโนแห่งนั้นหรือ
อืม อืม
Entertainment Complex แห่งนั้นเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างอย่างสิงคโปร์เขาเก็บประมาณ สี่พันแปด
ครับ
ร้อยบาทต่อคนถ้าเป็นคนสิงห์นะครับคนสิงคโปร์อันนี้ไทยก็ต้องมาดูว่าคณะกรรมการจะออกแบบอย่างอาจจะเก็บห้าพัน
ครับ อืม
ไหมตรวจสอบได้หรือไม่อย่างไรหรือแม้แต่กระทั่งห้ามแบบไหนอย่างไร
อืม ครับ
ถามว่าเราทำแบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถควบคุมตรวจสอบได้แต่เป้าประสงค์คือ Entertainment Complex ต้องมีศูนย์การแสดงโรงแรมว่าจะเป็นพันห้องหมื่นห้องนะครับริมทะเลสวยงามคนก็ไม่จำเป็นบางทีครอบครัวเข้าไปกันพ่อแม่ลูกพ่อแม่อาจจะไม่ได้เข้าไปเล่นก็เป็นไปได้
อืม ครับ
ครับ
อ่าทีนี้แล้วแล้วพนันออนไลน์ถ้ากฎหมายนี้ออกมา มันจะมาอยู่ในรูปไหนฮะหมายถึงว่าเราจะมี มีถูกกฎหมายแบบไหนอะไรยังไง สำหรับคนที่จะอะไรจะจะแทงบอลจะเล่นออนไลน์จะเล่นอะไรพวกนี้ฮะ เราจะเปิดให้มันมีอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดก่อนครับยัง คือคือมันก็ต้องมาขึ้นทะเบียนถ้าโดยหลักแบบต่างประเทศนะครับผมยกตัวอย่างอย่างที่ประเทศอังกฤษ
แต่แต่เรื่องนี้ยังไม่มีร่างยังไม่มีอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ยังยังยังไม่มีครับไม่มีครับ
มีกรรมาธิการศึกษาอะไรก็ยังไม่มี
ไม่มีไม่มีคนละเรื่องกันผมถึงบอกอย่าเอาสองเรื่องมารวมกัน
แต่ว่าแต่ Entertainment แต่ Entertainment Complex อ่ะเขาเขาคืบหน้าไปแล้วอ่าไปอยู่ในชั้นเหมือนที่คุณจิรายุทธ์บอกแล้ว
ต้องครับผม ใช่ใช่ครับผม
อืมอ๋อแต่พนันออนไลน์เนี่ยตอนนี้ยังยังไม่มีไปถึงขั้นนั้น
ครับ
เพียงแต่มีแนวคิดว่าเดี๋ยวเราจะมีกฎหมายเรื่องนี้
ถูกต้องครับผม
อืมอ่าคุณจิรายุทธ์คิดว่ายังไงฮะตอนนี้กระแสสังคมเกี่ยวกับเรื่องว่าโอ้ไม่อยากให้มีคาสิโนแล้วมันจะเป็นมอมเมาหรือเปล่ามันจะเหมาะกับสังคมไทยไหม
คือคืออย่างนี้ครับ
อะไรนะจะฟอกเงินนะบ่าวกลุ่มพวกเทาๆจะเข้ามาไหม
คนที่ต่อต้าน คืออย่างนี้เวลาทำอะไรบนดินเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถหาเทาหาดำเข้ามาได้หรอกครับมันตรวจสอบได้ไอ้ทุกวันนี้ที่มีปัญหาเนี่ยก็เพราะว่ามันทั้งเทาทั้งดำนั่นแหละครับ พอหาเงินได้ก็ออกไปสีเทาบ้างโน่นนี่นั่นผมจึงบอกว่าเรายอมรับความจริงหรือไม่และเราก็เอาข้อเปรียบเทียบนะครับไม่ว่าจะเป็นในอาเซียนเอง
ครับ
ซึ่งเอาละรอบบ้านเราก็ทุกประเทศระวังนั้นเถอะนะครับแต่ว่าในโลกเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าทางสังคมเป็นยังไง
ครับ อืม
รัฐควบคุมได้หรือไม่แบบไหนอย่างไรเอาข้อสังเกตของกรรมาธิการมาพิจารณา
ครับ
เอาเชิงเปรียบเทียบของประเทศด้อยพัฒนาประเทศกำลังพัฒนาและประเทศพัฒนาแล้วที่เขามียกตัวอย่างเช่นลาสเวกัสของอเมริกา
อืม
สิงคโปร์ปารีนาเมอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องมาดูครับว่าผลกระทบมันเป็นแบบไหนอย่างไร
ครับ
รัฐบาลชั่งน้ำหนักนะครับไม่ได้หมายความว่าโอ้โหกรรมาธิการเสนอมาแล้วก็จะต้องทำตามนั้นเราชั่งน้ำหนักแล้วว่าถ้าไม่ทำปล่อยไว้แบบนี้อาการจะหนักหนาสาหัสมากขึ้น มันจะควบคุมยากมากขึ้นเพราะมันควบคุมไม่ได้มันเป็นนอกระบบ
อืม ครับ
แต่ถ้าเราตัดสินใจวันนี้เจ็บหน่อยแต่ว่าพอเราควบคุมได้อย่างเป็นระบบมายกเลิกทีหลังมันก็สามารถไม่ใช่หรอครับ
อืม อ่าแล้วเดี๋ยวถ้า
แต่ว่า
อ่าเชิญครับเชิญครับ
วันนี้มันต้องเดินหน้าไปนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด
ครับ แล้วเดี๋ยวถ้าร่างกฎหมายของรัฐบาลเข้าไปที่สภาเนี่ยจะมีพรรคไหนส่วนไหนเสนอร่างกฎหมายเข้ามาประกบก็ไปว่ากันในชั้นต่างๆอย่างนั้น
โดยหลักการเนี่ยนะครับผมอยู่ในสภามาเนี่ยเวลารัฐบาลเสนอร่างพระราชบัญญัติใดๆก็แล้วแต่ก็จะมีร่างเสนอประกบเช่นร่างของผู้แทนราษฎรนะครับหรือว่าร่างของประชาชนหรือว่าร่างของโน่นนี่นั่นก็ก็เข้าชื่อเสนอประกบได้
ครับ อืม ครับ อืม
อย่าลืมนะครับหลายพรรคการเมืองมีแนวคิดและนโยบายที่หาเสียงมาในเรื่องนี้เกือบทั้งสิ้นนะครับเกือบทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยอมรับความจริงกันแล้วใช่ไหมครับว่า
ครับ อืม
ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยคนไทยเล่นการพนันกันเยอะแยะมากมายทั้งในและต่างประเทศจนทำให้เรารู้สึกตกใจว่าบางประเทศเนี่ยใกล้ๆบ้านเราแหละโอ้โหมันกระจุกตัวเป็นเมืองใหญ่โตมโหฬารมากอะไรอย่างนี้เป็นต้นแต่เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยโดยเฉพาะธุรกิจสีเทาต่างๆครับ
ครับ อืมอ่าได้ฮะแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีความคืบหน้าผมเรียนเชิญมาที่รายการมาคุยกันอย่างละเอียดอีกสักทีหนึ่งนะฮะ
ได้ครับ